ถ้าคุณกำลังทุกข์ใจให้ฟังเรื่องต่อไปนี้ ไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นผู้คน สิ่งของ ชื่อเสียง หรือว่าอำนาจวาสนา เราฝึกอะไร เราก็จะเก่งแบบนั้น เราฝึกจิตใจให้ปล่อยวาง เราก็จะเครียดน้อยลง ถ้าเราบอกเราเตือนใครสักคน แล้วเขาไม่ทำตามที่เราบอก จงปล่อยให้เวรกรรมสอนเขาเอง เงินหมดยังหาใหม่ได้เสมอ แต่ว่าสุขภาพถ้าพังแล้ว มันใช้เวลานานกว่าจะได้คืนมา บางคนอาจจะไม่ได้กลับมาเลย อย่าเสียเวลาไปกับการคิดว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไง เพราะว่ามันจะเสียเวลาเราทั้งชีวิต ยิ่งเราอายุมากขึ้น เรายิ่งเรียนรู้ว่าแท้จริงแล้ว เรารู้อะไรน้อยมากๆ ในโลกโซเชียล สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิด จงอย่าเชื่ออะไรอย่างหมดใจตั้งแต่เห็นครั้งแรก แต่ให้อ่านข้อมูลจากหลายๆ ด้าน ที่สำคัญคืออ่านไปแล้วมันให้ประโยชน์อะไรกับเรา ในชีวิตของเราจะได้เป็นทั้งผู้ที่เตือนคนอื่น แล้วก็ถูกคนอื่นเตือน